สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ทุ่งฝนเนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่ทุ่งฝนเนาะค่ะงวดวันที่ 31 กรกฎาคม พศ 2566 ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะปู่จุดธูปขอองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะก็ได้ 302เนาะค่ะท่านผู้ชมก็ออก 30 เนาะค่ะงวดนี้เราก็มาติดตามกันอีกเนาะค่ะว่า ปู่ทุ่งฝนจะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 31 กรกฎาคม พศ 2566 ค่ะ ไปเบิ่งไปฟังน้ำกันค่ะ
งานก็จัดพิธีมัน
ครับครับปู
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
อ้าวปู่กำลังนำกาแฟนี่
<laughs> เอา เอาให้ปูฉันกาแฟก่อนพี่น้องรวมทำบุญนะครับท่านผู้ชมครับผม
สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวคนละคนละพอดทีละ
งวดที่ผ่านมาโอ้เลขวิ่งปูกับแม่นคักพี่น้อง
หมด
วิ่ง2กับ7นะครับ นี่ครับเลขถูกนะพี่น้องนะครับวันที่บวงสรวงใหญ่วันที่ 14 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับเนาะครับปูจุดธูป ขอองค์ปู่พญานาคเนาะพี่น้องเนาะเลขธูป302พี่น้อง30ตรงๆนะครับเนาะ ครับ เอานะครับ
ลุยเนาะ
ครับปู
เลขสูตรลุย
เลขสูตรปูนี่มาแตะเลขวิ่งพี่น้อง
ติดบ่มีหกเด้
เลขติดบ่มีหก
อันเด็กกลับหัวปู่ <laughs> เข้ากลับหัว
บ่ก ลับ มันก็ผิดที่เก่าหั่นล่ะ
มันก็ผิดที่เก่าเนาะปูเนาะ
ผิดที่เก่าเออ ที่
ค่ะ
คือบ่เอาตัวนี้ไปใส่สองตัวนี้เอาไปใส่สองซะ
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้อง
เออเลขสูตรกับเขาอยู่
ครับผมเบิ่งสูตรน้ำปูนี่ครับ
คนถือก็ว่ามันเบิดบ้านนั่นล่ะ
โอ้เนาะปูเนาะ
โอ้ค่ะ
ผู้ใดผู้หลายเนาะผู้บุญหลายก็ได้หลายผู้บุญน้อยก็ได้น้อยคือว่าดวงไผ
อืม ครับ อืม มือนั้นคนก็มา
เพิ่นได้นำ
ดวงมัน
หลาย
ปู่อยู่แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
ครับผม
ผู้ละแสนสองแสนก็มีผู้ละหมื่นสอง
อืม
ปาด
หมื่นสี่ห้าพันจั่งซั้นก็มีเบิดนั่นล่ะ
ครับ อืม
พระบ่ได้ดอก
<chuckles>
ปู่เพิ่นบ่ให้พระ
<laughs>
<laughs> ปู่ก็ได้ปู่ก็อาศัยได้นำโยมนั่นล่ะ
เอางวดนี้ปู งวดนี้จะมีจะล่ำถวายอีกว่าปู
มัน โยมเพิ่นเว้ากันวานนี่ล่ะเพิ่น ว่าสิมารำถวายปู่ปู่จึงว่าก็เลยว่าคือบ่ไปไกลๆแหน่ไกลๆมื้อไกลๆมื้อ
ครับ ครับ
ก็เลยว่ามันไกลหลายมันก็ย้านปู่ทวง
ยันปูท่วงจะมาล่ำ
อืมค่ะ
พอได้ปึ๊บก็ฟ้าวเฮ็ดโลดนะ
ถวาย โอ้ครับ
ค่ะอืม ค่ะ
ได้ปึ๊บ
เอาปูจะจุดธูปบ่มื้อนั้น
เคยเว้าอยู่แล้วสิให้ข้อยจุดธูปอยู่บ่
ครับ
คือมันอยู่ไกลมื้อแท้วะจุดเลยว่า
จุดเลยที่เพิ่นว่า
เราก็บ่ขีนศรัทธา
ค่ะ
<laughs>
เรา
<chuckles>
เอาเดี๋ยวจังมานะปูวันเที่ยวใดก็ปู
ต้องเอา เอาแรงกับ วันที่มื้อนี้17มื้อนี้เนาะ
ครับ
17วันจันทร์18วันอังคาร19วันพุธ
19
ถูกต้อง
เอาท่านผู้ชม
บ่ได้ให้เลขเด้นี่19นี่วันที่
ค่ะ <laughs>
<laughs> วันที่ 19ที่ปู
19วันที่ 19 แม่น
ค่ะปู่
เอาพี่น้องวันที่19บ่าวเฒ่าจะพามาเนาะครับท่านผู้ชม
19
มาเบิ่ง
ป๊าด
ชาวบ้านเพิ่นจะร่ำถวายเขาเจ้าได้โชคได้มาน้ำปู
คน ผู้เพิ่นมักก็สิถูกคือว่าเนาะคนเขามาเบิ่งหลายเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เบิ่งคลิปปู่ บวงสรวงปู่
แม่นปู
หลายอีหลีว่ะคนเบิ่งนะก็อยู่นี่ก็พอประมาณว่า
ครับ ครับปู ครับผม
เบิ่งพญานาคเพิ่น
เนาะเป็นความเชื่อเด้อพี่น้องนะครับ
ทางบ้าน ทางบ้านโคกกลางเนาะเขาว่าแม่นจุดบั้งไฟ
อืม ครับ
จุดบั้งไฟบ่ได้มีคนจุดบั้งไฟเนาะ
อืม
เขาแล่นมาเบิ่งแถบๆบวงสรวงอยู่นี่
ค่ะ
ครับ
แตกวุ่นๆถึงฟ้าเนาะ
ครับปู
ค่ะ
ช่วงพิธีเนาะ
ครับ
แม่นค่ะปู่
เกิดอัศจรรย์แหม
อืม
จนขนหัวลุกพู้นแหล้ว
โอ้ โหเป็นตางึดแนวว่า
อืม
ค่ะ
ปกตินี่ล่ะข้อยเห็น เคยเห็นอยู่แต่มันก็บ่ปานนี้นะ
ครับ
นี่ว่าโอ้มันแนมเห็นเป็นโตเป็นตนนะ
อืมแต่ว่าเลขถูกเพิ่นก็ให้คักท่านผู้ชม
พอที่นี่ คนเบิ่งแต่ทางพู้นพี่มาขึ้นแต่พี่ในน้ำพี่นั่นบึ้มบำๆอยู่
อืมในน้ำบ่ปู
อ
อืมครับผืม
ม
ดำขมึง
ค่ะ
เอาเนาะพี่น้อง
คนก็เลยบ่ได้ส่องคนจ้องแต่พู้น
ครับหาได้ตรงๆคืองวดที่แล้วอีกเพราะว่าเลขบ่หลายโตหางเดียว302
บัดนี้ขึ้น เลขออกวันที่เท่าใด
เลขออกที่31ปู
31 กรกฎาค่ะ
31กรกฎาคม 66
นี่ล่ะมันสิลง
ครับ
31เนาะมันก็โอ้งวดนี้มันออก3เดือนนี้ออก3 เทื่อ
เดือนนี้ออก 3เทื่อปูเดือนนี้หังออกไว้31
โอ้ยจั่งแม่นเนาะมันก็จั่งบ่ดึงใส่เนาะว่าเลขตัวเก่า เลขมันออกดู๋โพดดอก0330ก็ได้
<laughs>
เนี่ยข้อยคิดก่อนข้อยบ่ทันได้ปั่นป่วนเดะนี่ ติดตัวเดียวเนาะ
อืม
ติดวิ่งตัวเดียว0น่ะเอ๊ย 2น่ะ
ครับ เกียร์เป็น26ตัวปูวิ่ง27
ม้วนลงมาก็ได้ดอกหวะ
ครับผม
ไผสิเป็นผีบ้าไปม้วนลงมาเนาะ <laughs>
<laughs>
มันซ่อนเลขปู่ดอก
ครับเนาะปูเนาะ วันที่19เด้อพี่น้องเด้อจะพามาเลขปูเลของค์ปูพี่น้อง อันนี้เลขสูตรปูก็ถือว่าแม่นเลขวิ่ง เนาะวิ่ง3กับ8เลขติดปูนะ
เลขมันออกวันหยัง
4 5 7
แม่น
0
ครับ
โอ้มีศูนย์อยู่เนาะปูเนาะ คือจะได้30ตัวเก่าเนาะปูป่ะเนี่ย
แม่น
ครับ
ถ้ามัน30มันมาตัวเก่า เราก็ตัดทิ้งบัดทีนี้เนาะ
ถ้าผู้ใดบ่มักเนาะปูครับ
ยามมันเราก็ต้องตัดทิ้งล่ะมันมาตัวเก่าเราตัว
บ่แน่
ค่ะ
เป็นตัวตัดทิ้ง
ได้ปู มาได้คือเก่าแล้วครับผม
ไปตามสูตรแล้วค่ะปู่
ว่าสิมา03บ่
<laughs>
เข้ากัน
<laughs>
โอ้แล้วมันก็สิม่วนม่วนกันอยู่นี่เนาะ
ม่วนอยู่นี่แหละปู
บ่งามเลขงวดนี้ ถ้าเบิ่งเลขธูปเอาเนาะ
ครับ
อันนี้ตามไปตามสูตรก่อนเนาะ
ครับ
เลขพี่กับน้องทำ
34 ก็มายากอยู่ท่านผู้ชม
ยากบ่ยาก
35
อย่าว่ามันยากไปนะ แต่เลขตัวเก่ามันยังมาได้ ว่ามันยากเออ
ครับปู่ 35
37 บ่
37
นี่ เห็นบ่นี่ แต่ก่อนคือบ่มีสิเนาะ
30
งวดหนึ่งนี่คือบ่มีให้ <laughs> 84
84 85
87
87
นี่บอกนั่นเลยเนาะ
ครับ เลขพี่น้อง เลขพี่น้องออกยากปู่
เอาบ่ มันสิก่อนออกเรื่อย ออกดีขนาดเด้อนี่
ครับผม 87 80 บ่ปู่
80 หั่นตั๊ว
ครับผม ล่างกลับด้วยนะปู่เนาะ ครับผม
เอา
เอาให้ท่านได้มีตัวมัก
ต่องวดไปก่อน เนาะปู่ ต่องวดไปก่อน คอยมาเบิ่งเลขธูปนำปู่
ครับผม ค่ะ ท่านได้เน้นให้บ่ปู่
บ่เน้นหยังดอก
ท่านได้เน้นพี่น้อง เอานี่ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนปู่ว่า <laughs> แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ เลขธูป
โยมเพิ่นถือ
ครับผม
ว่ามัน
ถือ เนาะครับ คักถือแน่ มื้องานคนก็มาหลายนะปู่เนาะ
บ้านนี้
คนกะไทยนี่ครับ
เขาเห็นเบิด
ครับผม
อำเภอทุ่งฝนเนาะ
ค่ะ
เขาผู้ใดเข้ามาเขาก็ได้กัน
ค่ะปู่
ได้กันถ้วนหน้าอยู่
302 มื้อนั้นผมก็หาลอตเตอรี่ตัวนี้เลยดิปู่
บ่มี
บ่มีพี่น้อง
ผู้ที่เขาขายเขากักไว้เบิดเลย
ครับผม เอา ค่ะ พี่น้องนะครับเนาะ
แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ แนวทางของปู่ทุ่งฝนเนาะค่ะ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ ปู่ปล่อยให้ต่องวดแล้วเนาะค่ะ วิ่ง 3 กับ 8 เนาะค่ะ ตัวติดเนาะค่ะ 4 5 7 0 จับคู่ให้ 3 4 3 5 7 0 3 0 8 4 8 5 8 7 8 0 ปู่ว่ากลับตัวด้วยเนาะค่ะ ปู่ว่าใกล้ฮอดมื้อก่อนปู่จั่งจะเน้นให้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขธูปเนาะค่ะ วันที่ 19 ปู่เพิ่นจะจุดอีกที่หนึ่งเนาะค่ะคุณผู้ชม แม่หมูก็จะมาตามให้อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ